มูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขครับได้ร่วมกับมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและก็ภาคีเครือข่ายครับจัดโครงการดนตรีพลังบวกเผยโฉมนักร้องประสานเสียงวงปล่อยแก่จังหวัดภูเก็ตกว่า สองร้อย คนเพื่อที่จะสร้างพลังใจและรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุครับ นี่แหละครับบทเพลงที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือบทเพลงภูเก็ตเมืองงามครับหนึ่งบทเพลงของวงปล่อยแก่ภูเก็ตที่ได้มีการขับร้องประสานเสียงอย่างไพเราะมากๆครับซึ่งเกิดจากการรวมตัวของผู้สูงอายุในจังหวัดภูเก็ตมากกว่า สองร้อย คนที่ได้ร่วมกันฝึกซ้อมนะครับเพียงระยะเวลาแค่ สาม เดือนเท่านั้นโดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและชมรมครูอาวุโสจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศที่ห้องประชุมแคแสดภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับสำหรับโครงการดนตรีพลังบวกวงปล่อยแก่จังหวัดภูเก็ตโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรัญประสานการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนางอัญชลีวานิชเทพบุตรนายกสมาคมศิลป์ภูเก็ตอาจารย์ถาวรเกียรติถาวรวงศ์และก็ยังได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสุกรีเจริญสุขประธานมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขได้บรรยายพิเศษนะครับถึงโครงการดนตรีพลังบวกวงปล่อยแก่ซึ่งต้องบอกว่ามูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขได้ร่วมกับมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนขับร้องเพลงประสานเสียงนะครับให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตครับ
ซึ่งปัจจุบันนะคะมีสมาชิกกว่า สองร้อย คนค่ะ โดยจำนวนสมาชิกนะคะมีมากที่สุดเท่าที่มีวงมา สิบสาม วงในจังหวัดใน สิบสอง จังหวัดค่ะ และต้องเชิญครูดนตรีนะคะมาจากจังหวัดสงขลาและกรุงเทพ ค่าใช้จ่ายนะคะสูงทำให้ต้องคิดใหม่ เพื่อจะสร้างให้เกิดความยั่งยืน และสามารถเป็นกลไกในการเปลี่ยนเมืองภูเก็ตสำหรับบทเพลงที่วงปล่อยแก่ภูเก็ตนะคะใช้ในการขับร้องประสานเสียงมีด้วยกันจำนวน สาม บทเพลงค่ะ คือเพลงสุขกันเถอะเราค่ะ และภูเก็ตเมืองงาม และเพลงสุดท้ายก็คือเพลงราซาซายังนั่นเองค่ะ โดยในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะก็มีการแสดงพิเศษวงปล่อยแก่จังหวัดภูเก็ตร่วมกับไทยซิมโฟนีแบล็กฟินเตดค่ะ
เราก็เตรียมตัวรับการประเมินจากทีมของมูลนิธิอาจารย์สุนักร้องปกซิอัพเนี่ยค่ะ
ณลานมังกรตลาดใหญ่บริเวณถนนคนเดินย่านชุมชนเมืองเก่าให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้รับชมอีกด้วยค่ะ
โดยรองเอ่อท่านประธานมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขนะครับก็เปิดเผยว่าปัจจุบันสังคมไทยนะครับกำลังประสบปัญหาเรื่องของผู้สูงอายุ
สามารถรู้โน้ต แล้วเราก็ดีใจที่ทางท่านอธิการบดีถึงจะครองเวทีค่ะ
ทั้งในด้านจำนวนด้านการจัดการความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุไม่ให้เป็นภาระนะครับผู้สูงอายุหลายคนถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวเกิดความเหงาซึมเศร้าและก็ไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้นะครับไม่มีใครดูแลเอาใจใส่สังคมรุ่นใหม่กับสังคมผู้สูงอายุมีบริบทวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป
แต่ก็พร้อม
ทำให้ผู้สูงอายุหมดความหมายและก็หมดความสำคัญลงไปเรื่อยๆ โดยโครงการดังกล่าวนะครับ ก็เป็นกิจกรรมการร้องเพลงประสานเสียง จะตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะที่จะตั้งนะครับวงขับร้องเพลงประสานเสียงวงปล่อยแก่สำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป แล้วก็เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้มีความสุขกาย สุขภาพใจ และสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยหวังว่านะครับกิจกรรมดังกล่าวก็จะเป็นการรักษาเป็นยารักษาโรคนะครับเป็นเพื่อนในยามเหงาสร้างรอยยิ้ม
ค่ะ
และก็ปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้อย่างกลมกลืน นอกจากนี้ต้องบอกว่าการร้องเพลงเนี่ยก็ยังเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยให้การไหลเวียนของสารแห่งความสุข และก็ปรับสมดุลของธาตุต่างๆในร่างกาย โมเดลนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้กับชุมชนที่มีผู้สูงอายุอื่นๆได้ทั่วประเทศด้วยครับ